โอ้ยลูกหลาน ลูกหลาน
มานี่ฮะบรรยากาศตักบาตรยามเช้าที่นี่นี่โอ้โหต้องบอกว่า คณะศรัทธาเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะแล้วก็วนกันหลายรอบเลยนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอง
ครับ
สวัสดีพี่ อีกรอบก่อนครับ
ช่างเคเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดนะฮะวันนี้มา แล้วข้างบนนี่เต็มหมดแล้วนะฮะ มาฮะ นั่นเลยที่ว่างๆ อันนี้คือภาพบรรยากาศผ่านทางทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวอย่างต่อเนื่องนี่ก็เป็นการออกรับบิณฑบาตนะฮะ ของหลวงตาบุญชื่นภายในวัด ทรงธรรมบรรพตนะฮะตำบลนาวังอำเภอ แก้ไขฮะตำบลวังทองอำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู คณะศรัทธาที่นี่นี่ต้องบอกว่าโอ้โหเยอะมากนะฮะ แล้วมีพระสงฆ์สามเณรเนี่ยทั้งหมดนะฮะ11 รูปนะครับ เป็นพระสงฆ์9 รูปแล้วก็สามเณร2 รูป ถวายยัง เดี๋ยวทำไปเลยใส่บาตรใส่บาตร
ว้า ลุกขึ้นลุกขึ้น
ยืนเลยยืนใส่เลยยืนรอใส่นะ สวัสดีทุกท่านนะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆบริเวณวัดทรงธรรมบรรพตนะฮะ นิมนต์ขึ้นเลยครับผม
รูปนึงที่มารับบาตรเลยที่ว่าท่านอยู่รูปเดียวอ่ะท่านอยู่ที่ไหน ท่านในป่าท่านอาจจะไม่เยี่ยม
อันนี้หลวงตาบุญชื่นท่านก็กำลังจะเดินขึ้นศาลา การประเรียนนะฮะของวัดทรงธรรมบรรพตนะฮะ ต้องบอกว่าคณะญาติโยมเนี่ยนะฮะมา